ดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official ครับผม ไสอันน่ะ หลวงปู่เพิ่นอยู่
นี้ มติ
โอ้ทางนี้ก็จอดได้อยู่
เป็นแบบนี้ จึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมรับทราบ นะครับ แล้วก็สำหรับครูครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเขตตำบลกวางโยงของเรา
ครับพี่น้องครับบรรยากาศ
เมื่อท่านได้เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วก็ให้ท่าน ไปอยู่จุดของท่านนะครับ ไปอยู่จุดของท่าน ไปอยู่จุดของท่านแล้วก็ท่านอยู่จุดไหนบ้าง แล้วปีนี้เราก็จะเปิดที่ขายบัตรประตูนั้นคงจะเป็นสามด้าน คงจะเป็นสามด้านนะครับ ก็คือด้านทางทิศเหนือของวัดหัวแดงแห่งนี้ ด้านประตู ศาลาวัฒนธรรมของเวทีมวยชั่วคราว นั้นก็จะเปิดอีกส่วนหนึ่ง ที่ได้เปิดขึ้นนี้คือมันมี พายุเข้ามาหาสถานที่จอดรถไม่มี หาสถานที่จอดรถไม่มี ทางคณะกรรมการก็ได้จัด จัดเตรียมปรับพื้นที่นา ปรับพื้นที่นานอกหมู่บ้านหนองบัวแดงไว้อยู่หกที่ ที่ละสิบกว่าไร่
หลวงปู่เพิ่นอยู่นี่บ่ครับ
ก่อนงานสัก
หลวงปู่เพิ่นอยู่ทางใด
เป็นอาทิตย์แล้ว
ที่มาไหว้หลวงปู่ทางทางใด
พอถึงวันงานแล้วมีพระธุดงค์มา
อยู่ในศาลา
อ๋อคือเป็นเงียบๆซั้นล่ะวะ
ลงมาแล้ว
ครับอยู่ในศาลาเพราะว่า
อ๋อ
พี่น้องลงไป
เพิ่นเอา
ฮะ
จอดรถก็ไม่ได้
เอาไว้ในศาลาเนี่ย
อ๋อ
ลงไปจอดรถก็ไม่ได้ก็เลย
เข้าไปได้บ่ครับ
เข้าไปได้ครับ
ถือ โอกาสว่าเปิดประตู
อ๋อ เดี๋ยว
เปิดประตูผ่านด้านทิศเหนือด้านเวทีมวย
ไปดู
ที่ญาติโยมไปชมกันเมื่อคืนนี้ จะเป็นสนามจะนั่งฝากรถอีกส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีกรรมการไปดูแล จะมีคณะกรรมการไปดูแล
เข้าทางใดครับพ่อ เข้าทางใด
ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
อ๋อ
อยู่ฝั่งนั้นอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็ขอ
อ๋อเพิ่นเพิ่นอยู่ในนี้บ่ครับ
ประกาศชี้แจงให้ญาติโยมรับทราบ เพื่อทราบสบายกันแล้วก็
อ๋อ เราถ่ายได้ไหมครับ
ส่วนสองประตู ส่วนสองประตูด้านทิศใต้
สาธุ
ทิศเหนือ
นะครับ
ของวัดบัวแดงทั้งสองฝั่งนี้ก็
อืม
เปิดเหมือนกัน
น้อมถวาย พาพี่น้องมากราบปู่นะครับ
เปิด บัตรเหมือนกันบัตรละห้าสิบบาท เมื่อญาติโยมซื้อบัตรเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
หลวงปู่เพิ่นอั่น สาธุ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย มาครับ ครับ นี่นะครับ หลวงปู่ท่าน ละสังขารแล้วนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สาธุ สาธุ ขอให้ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอให้ FC พลังเงียบ มีแต่ความเฮงความรวยนะครับผม หลวงปู่พระครูวรชัยนะครับ นะครับมันอยู่ในนี้นะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ หลวงปู่คงนะครับ พี่น้อง โอ้โห อ้าว ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เรียบร้อยครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มาถ่ายปู่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ครับผม ขอบคุณครับ
จะพูด มากเกินไป
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
คือจะอธิบายให้ญาติโยมฟังว่าเก้าอี้ ของทางวัดนี้ไปยืมไปเช่าเข้ามาสองแห่ง เมื่อเกิดว่าโต๊ะเก้าอี้ ของทางที่ยืมมามันหาย มันหายไป แล้วทางคณะกรรมการจัดงานรับผิดชอบทุกอย่าง ต้องได้หาของใหม่ไปใช้ของเก่า แล้ว ขอประกาศให้ญาติโยมว่าเก้าอี้และโต๊ะทั้งหมด ในบริเวณ วัดนี้จะไม่มีให้นั่งนะครับจะไม่มีให้นั่ง มีตั้งแต่สาดเสื่อของญาติโยมที่นำมาเท่านั้น ญาติโยมจะนำอะไรมาปูมานั่งก็แล้วแต่ ขอประกาศว่าโต๊ะเก้าอี้ บริเวณวัด
เป็นตากินฮะ
ของพวกเรานี้จะไม่มี จะไม่มีให้นั่งนะครับ ยกเว้นตั้งแต่ตรงที่คณะกรรมการ จัดงาน เท่านั้นนะครับที่กองบริการบ้าง ที่กองบุญบ้างที่กองสอยดาวบ้างนี้จะมีเฉพาะจุดนั้น นะครับ เพราะว่า ขอชี้แจงให้ญาติโยมเข้าใจว่าเมื่องานหนึ่งร้อย วันของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ของพวกเราเนี่ย โต๊ะเก้าอี้ทางคณะกรรมการได้สรรหาให้ ที่ไป ยืมไปเช่าเขามาอีกห้าสิบตัว อีกห้าสิบตัวที่หายไป แล้วก็ถือว่าโอกาสนี้ถือประชาสัมพันธ์ ให้ญาติโยมรับทราบด้วยว่า ในด้านนี้มันเสียหายไปมากก็เลยว่างานนี้ก็เลยลงมติกันว่าไม่ให้มี ไม่ให้มีเก้าอี้
เบิ่งหมอลำบ่แม่ มาถามเบิ่งหมอลำบ่
อยู่ในบริเวณ ดูหมอลำดูหมอลำ
อ๋อ
เดี๋ยวจะมา
มีแต่ผู้งามๆเนาะ
พูดดราม่ากันว่าวัดเผือแฝง
คุณน่ะ สวย
คณะกรรมการวัดเผือแฝง
ฮะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งทั่วโลก
ไม่ให้เก้าอี้นั่ง ไม่ใช่
เออหลายประเทศเพิ่นเบิ่ง
นะครับขอประกาศบอกญาติโยมว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากจะให้นั่งอยากให้นั่งอยู่
ม่วนๆเด้อมื้อแลง อย่าพากันไปเต้นอาหารเด้อ
แต่ความเสียหายนั้นมันตกอยู่กับคณะกรรมการ
ฮะ
หมู่บ้านและคณะกรรมการวัดนะครับ
อ๋อ คุณน่ะ
เพราะว่าความเสียหายอะไรต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นอยู่กับทางคณะกรรมการวัดคณะกรรมการจัดงานนะครับ
เอาม่วนๆม่วนๆ
เพราะว่า รายจ่ายมันสูง แล้ววัดแห่งนี้ก็จัดงานติดต่อกันแค่สองเดือนสามเดือนครั้ง
จ้า
รายรายการอะไรมันก็สูงขึ้นไปหมด อันนี้ก็คือที่ที่แจงให้ญาติโยมรับทราบนะครับ
สวัสดีสวัสดี
เดี๋ยวจะว่าทางวัดเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับทางวัดก็อยากจะให้
โอเคขอบคุณครับ
ความสะดวกของญาติโยมทั้งหมด อยากจะให้ญาติโยมทั้งหมดความสะดวกความสะดวกของคณะกรรมการของวัดเผือแฝงนี้ก็อยากจะ
คุณน่ะ
ให้ความสะดวกของญาติโยมร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วนะครับ
แต่คราวนี้จะไม่ให้ความสะดวกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จะไม่ให้ความสะดวกร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าก็ดังอาตมาประชาสัมพันธ์บอกไปแล้วว่า
อ่าสุดยอดครับ
รายจ่ายของวัดมันสูงขึ้นงานก็มากขึ้นอยู่แห่งนี้ นะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ไม่ต้องไปดราม่าไม่ต้องไปพูดอะไรว่า วัดแห่งนี้ ครั้งก่อนเป็นอย่างนั้นครั้งนี้เป็นอย่างนี้ ไม่ต้องไปพูดนะครับเพราะว่าคืออาตมาประชาสัมพันธ์บอกญาติโยม ตรงๆไปแล้วว่า เราต้องปฏิบัติตามนโยบาย นโยบายของคณะกรรมการที่
ดูนะ หลังจากเจอฝนเมื่อคืนนี้นะครับ
มติกันไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะว่าขอชี้แจงให้ญาติโยม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้าใจ ตามขั้นตอนระบบงานการจัดงานแต่ละครั้ง
พอแน่ ครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าคร
ก็ ใช้งบ
ับ
มากพอสมควร
สวัสดีครับผม